คำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่1 ชุดที่ 12 คำที่ 389 ถึง 423 ปอากอปาก ปาก ปออิงอปิงไม้โทปิ้ง ปิ้ง ปออิดอปิด ปิด ปออีปี ปี ปออีนอปีน ปีน ปออือนอปืน ปืน ปออุยอปุยไม้จัตวาปุ๋ย ปุ๋ย ปออูปู ปู ปออูปูไม้เอกปู่ ปู่ ปออูนอปูน ปูน ปอเอะดอเป็ด เป็ด ปอเอะนอเป็น เป็น ปอลอเอาเปลาไม้เอกเปล่า เปล่า ปอเอาเปาไม้โทเป้า เป้า ปออือดอเปิด เปิด ปอเอียกอเปียก เปียก ปอแองอแปงไม้โทแป้ง แป้ง ปอรอแองอแปรง แปรง ปอลอแอแปล แปล ปอไอไป ไป ผอโอมอผม ผม ผออะกอผัก ผัก ผออะดอผัด ผัด ผออาผาไม้โทผ้า ผ้า ผออานอผานไม้เอกผ่าน ผ่าน ผออิดอผิด ผิด ผออีผี ผี ผออูผูไม้โทผู้ ผู้ ผออูกอผูก ผูก ผอเอาเผา เผา ผอเอือเผือไม้เอกเผื่อ เผื่อ ฝอโอะนอฝน ฝน ฝออะงอฝัง ฝัง ฝออาฝา ฝา ฝออายอฝายไม้เอกฝ่าย ฝ่าย